บริการด้วยหัวใจในประเทศไทยมีไหม คลิปก่อนๆพี่มาเล่าให้ฟังถึงโอโมเตนาชิก็คือ จิตวิญญาณบริการแบบญี่ปุ่น ซึ่งถือว่าเป็นเลิศ แต่ว่าเรามาพูดถึงเรื่องของญี่ปุ่นหลายตอนแล้วนะคะ หลายคนก็อาจจะถามว่าแล้วประเทศไทยมีตัวอย่างของบริการดีๆไหม มีค่ะ ก็มีเยอะอยู่ คลิปนี้พี่อยากจะมาเล่าถึงการบริการที่ทำให้โรงแรม โอเรียนเต็ลนะคะ หรือว่าแมนดารินโอเรียนเต็ลนั้น ได้รับการยกย่องว่าเป็นโรงแรมที่ดีที่สุดในโลกหลายครั้งหลายครา ติดต่อกันหลายสมัยทีเดียว ก็อยากจะเล่าให้ฟังจากประสบการณ์ที่ได้พบเห็นแล้วก็มีคนเล่าให้ฟังด้วย เพราะตัวเองก็ยังไม่เคย <coughs> มีบุญที่จะได้ไปใช้บริการที่โรงแรมนี้นะคะ แต่ก็ได้สัมผัสอะไรบางอย่าง อย่างเช่นการที่จะมีแขก มาพัก เขาก็จะส่งรูปให้กับพนักงานที่จะไปรับที่สนามบิน พนักงาน ที่จะไปรับนะคะ ก็จะดูรูป ของ แขกเอาไว้ แล้วก็จะจำได้นะคะว่าแขกหน้าตาเป็นยังไงชื่ออะไร พอไปถึง พอแขกออกมาปั๊บ ก็เข้าไปสวัสดี แล้วก็ทักทายนะคะ Welcome to Thailand เอ่ยชื่อ ของแขกเรียบร้อยนะคะ ก็พาไปที่รถ ที่รถก็จะเป็นรถลิมูซีนอย่างดีนะคะแล้วก็มีผ้าเย็น มี เครื่องดื่มบริการให้ในรถ เสร็จแล้วเมื่อไปถึงที่โรงแรมนะคะ คือระหว่างระหว่างที่ขับรถไปพนักงานก็จะอธิบายข้างซ้ายเป็นอะไรข้างขวาเป็นอะไร ก็คือชวนคุยไม่ใช่ว่านั่งกันไปเงียบๆ แต่มีการ สังเกตว่าแขกต้องการพักหรือว่าแขก สนใจข้างทาง ก็จะบอกว่าข้างซ้ายเป็นอะไรข้างขวาเป็นอะไร พอไปถึงโรงแรมนะคะ ก็มีพนักงานเปิดประตูโรงแรม พร้อมเลยนะคะ ไปถึงก็เปิดทันทีเลย ก็ไม่ต้องรอให้ให้ให้แขกต้องไปยืนรอที่ประตู เมื่อไปถึงที่เคาน์เตอร์ พนักงานทุกคนก็จะจำชื่อได้ จะรู้ชื่อเพราะว่าเขาได้แจกรูปนี้ไปกับพนักงานทุกคน ใครที่เดินผ่านหรือให้บริการก็จะเอ่ยชื่อแขกคนนี้ได้อย่างถูกต้อง แขกก็จะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนพิเศษนะคะ Welcome drink ก็จะมีมาให้นะคะ แล้วก็เมื่อไปถึงห้องพักก็จะมีคนมาอธิบายนะคะแล้วก็เก็บเสื้อผ้า แต่ละชั้น แต่ละชั้นของโรงแรมนั้นจะมี butler หรือว่าเลขาประจำคอยดูแลแขกทุกคนทุกห้องนะคะ butler นี้ก็มีหน้าที่เหมือนกับเลขาส่วนตัว ที่ แขกต้องการ อะไร butler คนนี้ก็จะจัดหาให้ทุกอย่างเรียบร้อย โดยที่แขกพูดครั้งเดียวนะคะไม่ต้องไม่ต้องพูดซ้ำ butler จะเป็นคนทวนคำสั่ง และประสานงานให้ทุกอย่าง เช่นแขกอยากจะกินอะไร เขาก็จะจัดการให้ แขกอยากจะคุยกับใคร เขาก็จะประสานงานให้แผนกนั้นได้ มาหาหรือว่าโทรศัพท์ขึ้นมานะ คือดูแลไปหมดเลย ซึ่ง butler นี้ ซึ่ง butler นี้เนี่ยแขกบางคนอยากได้เป็นการส่วนตัวนะคะ ถึงกับยอมจ่ายเงินประมาณ ห้าพัน เหรียญเพื่อ เอาไว้ดูแลตัวเองในเวลา แปด ชั่วโมงทีเดียวนะคะ นี่คือ butler ทีนี้เมื่อไปถึงห้องนะคะ เมื่อเมื่อแขกไปถึงห้องก็จะมีผลไม้นะคะก็จะเป็นผลไม้ของไทยๆ เป็นกล้วย เป็นอ้อย เป็นส้ม นะคะซึ่งแม่บ้านจะจะจัดเตรียมเอาไว้ มีความเย็นอุณหภูมิที่พอเหมาะเลย แล้วเขาจะจำค่ะว่าแขกชอบกินผลไม้อะไร วันถัดไปเขาก็จะให้ผลไม้อันนั้นเป็นสองเท่า คือผลไม้อื่นก็เท่าเดิม แต่ผลไม้ที่แขกชอบกินจะให้เป็นสองเท่า ของที่อยู่ในโรงแรมก็จะจัดเป็นสองชุดสองชุดนะคะ ที่พร้อมพร้อมใช้ แล้วก็อย่างเช่นสบู่หรือว่าแชมพูก็จะมีหลายกลิ่น แม่บ้านก็จะสังเกตว่าแขกชอบใช้กลิ่นไหน วันถัดไปก็จะเอากลิ่นนั้น นะคะ มาวางเป็นสองเท่า คือคือสองขวด คนอื่นก็กลิ่นอื่นก็วางขวดเดียว แต่ว่า กลิ่นที่ลูกค้าชอบก็จะวางเป็นสอง สองเท่านะคะ เขาจะสังเกตว่า ถ้าเกิดแขกมาคนเดียวนะคะ แขกมาคนเดียวหมอนข้างไหนยุบ แสดงว่านอนด้านนั้น เขาก็จะมานำรองเท้านะคะรองเท้าที่เดินรองเท้าผ้าที่เดินในในโรงแรมในห้องเนี่ยนะคะ มาวาง ที่ข้างเตียงที่ลูกค้าถนัดนอน แล้วก็วางรองเท้าสำหรับสวมลงไปได้เลยนะคะ ลูกค้าก็ตื่นมาแล้วก็จะได้ใช้ เดินได้เลยเห็นไหมคะ ในเรื่องของนโยบายของโรงแรมนี้นะคะ เขาจะ ใช้หลักการคือ no repeat หมายความว่า เมื่อรู้ว่าแขกคนนี้ชอบอะไร ต้องจำได้และไม่ต้องให้แขกพูดซ้ำ ไม่ต้องให้แขกนั้นต้องสั่งซ้ำ เช่นถ้าเป็น เป็นเป็นกาแฟนะคะก็จำให้ได้ว่าแขกคนนี้ชอบกาแฟแบบไหน เป็นเครื่องดื่ม แขกชอบเครื่องดื่มแบบไหน ขนาดแขกเดินมานะคะ ยังไม่ทันอ้าปากสั่งก็มีเครื่องดื่ม วางไว้ที่โต๊ะตามที่แขกชอบเลยนะคะ คือนโยบาย repeat เขาทำอย่างนี้ได้เพราะอะไร เพราะว่าเขามีระบบการจดจำนะคะ ก็คือข้อมูลทุกข้อมูลนะคะของแขกเนี้ยจะส่งไปที่ guest history นะคะเป็นหน่วยจดจำข้อมูลของแขกแต่ละคน ก็จะจำให้ได้ว่าแขกแต่ละคนนั้นชอบกินอะไร ชอบดอกไม้อะไรแพ้อะไร หรือว่า นอนชอบนอนแบบไหนนะคะ รองเท้านะคะชอบรองเท้าแบบไหน มี อะไรที่ชื่นชอบนะคะหรือมีประวัติยังไง ซึ่งต้องมาจากการสังเกตของพนักงาน พนักงานจะเป็นคนที่ช่างสังเกต นอกจากที่บอกแล้วนะคะว่าเขาต้องจำชื่อแขกได้นะคะ เขาจะสังเกตว่าถ้าแขกมาเนี่ยเดินมาเนี่ยแล้วมีปากกา มีกระดาษแสดงว่าแขกเป็นนักธุรกิจ ก็อาจจะอยากอยู่เงียบๆนะคะก็ไม่ต้องไปกวนมาก แต่ถ้าแขกแขกเดินมาแล้วก็แบบว่าแต่งตัวสวยมี ของแบรนด์เนมแสดงว่าชอบแฟชั่นก็จะไปคุยเรื่องแฟชั่น ถ้าแขกเดินมาพร้อมกับเด็กก็ให้รีบไปทักทายแล้วก็พูดคุยกับเด็กก่อนนะคะ นี่คือ ลักษณะของการเอาใจใส่ช่างสังเกตและข้อมูลทุกอย่างก็จะส่งไปที่ guest history นะคะ ถ้าแขกมาครั้งที่สองนะคะ ถ้าแขกมาครั้งที่สอง คนที่ไปรับจะไม่พูดแค่ welcome to Thailand แต่จะพูดว่า welcome back to Oriental Hotel ก็คือ ยินดีต้อนรับกลับสู่ Oriental นะคะนี่เป็นเป็นเป็น keyword ที่เขาใช้ เป็นเป็นสคริปต์ที่เขาใช้เพื่อมัดใจลูกค้านะคะ ลูกค้าจะรู้สึกเป็นคนพิเศษ จะรู้สึกว่าเป็นคนสำคัญที่ทุกคนจดจำชื่อ จดจำประวัติ จดจำทุกอย่างได้นะคะ แล้วก็ ถามว่าที่โรงแรมนี้นอกเหนือจากตรงนี้แล้วแน่นอนนะคะ เขาก็จะต้องมีวัสดุอุปกรณ์ที่คัดสรรมาอย่างเป็นเลิศ อันนั้นแน่นอน เช่นเรื่องของที่นอนเรื่องของของใช้นะคะก็ต้อง ที่สุดดีที่สุดนะคะ แล้วก็ ถามว่า เขาใช้เคล็ดลับอะไรบ้างนะคะ เมื่อกี้บอกแล้วนะคะว่า no repeat ทีนี้อีกอันหนึ่งที่เขาใช้กันก็คือการที่เขาพัฒนาพนักงานค่ะ พัฒนาพนักงานอย่างไร คือพนักงานของเขาไม่ใช่แค่เพียงว่าเรียนรู้เรื่องการดูแลหรือต้อนรับอย่างเดียว เขาจัดอบรมให้กับพนักงานในเรื่องของอื่นๆนะคะ เช่นการดูนพลักษ์ ศิลปะการหัวเราะ เรื่องของธรรมะนะคะเรื่องอื่นๆ การใช้ชีวิตทั้งหลายเพราะอะไรคะ เพราะเขาอยากให้พนักงานนั้นมีความรอบรู้หลายอย่าง และพนักงานต้องมีความสุขก่อน พนักงานมีความสุขแล้วถึงจะทำสิ่งดีๆ ที่มีความสุขให้กับแขกได้ ยกตัวอย่างถ้าเชฟมีความสุขก็จะทำอาหารอย่างดีนะคะ อย่างอาหารที่มีความสุขมาวาง พนักงานเสิร์ฟที่มีความสุขก็จะหยิบอาหารนั้นนะคะ ไปให้กับแขก แขกมีความสุข แขกก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง นี่คือวิธีกลยุทธ์นะคะ กลยุทธ์ของโอเรียนเต็ล โรงแรมโอเรียนเต็ลนะคะ เพราะฉะนั้นโรงแรมโอเรียนเต็ลนี้เขาใช้คำขวัญหรือหลักการว่า guest is king and queen ค่ะ นี่คือ Service Mind หรือบริการที่เป็นเลิศที่จะมาเล่าให้ฟังในเรื่องของในประเทศไทย และพบกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ